นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลเมืองยโสธรทุกท่าน นายวีรวัฒน์ ภักตรนิกร หรือนายกอิส อดีตนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรผู้สมัครเป็นนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรครั้งนี้พร้อมทั้งผู้สมัครสททั้ง3เขตในนามทีมเรารักยโสธรยกทีมทั้ง3เขตขออาสาดูแลรับใช้พ่อแม่พี่น้องเมืองยโสธรอีกสมัยเพื่อพัฒนาบ้านเมืองต่อก่องานใหม่โปรดเลือกนายวีรวัฒน์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
ภักตรนิกรหรือนายกอิสอดีตนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งจากผลงานที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาสิ่งแวดล้อมสาธารณสุขโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคถนนหนทางสะอาดมีไฟแสงสว่างปลอดภัยสวนสาธารณะสวยงามไว้พักผ่อนหย่อนใจพร้อมทั้งเครื่องออกกำลังกายที่ครอบคลุมทั้งเมืองกว่าจะมีวันนี้เราตั้งใจพัฒนาทำให้ดีที่สุดเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเมืองยโสธรเราเน้นสร้างผลงานทำให้เห็นประจักษ์เราไม่จำเป็นต้องมีนโยบายชวนฝันที่ทำไม่ได้จริงเพราะไม่อยากทำให้ประชาชนต้องมโนคำพูดเป็นเพียงลมปากแต่ผลงานต่างหากที่พิสูจน์คนแล้วเราจะเริ่มใหม่ไปทำใหม่เมื่อเรามาไกลขนาดนี้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใหม่แน่ใจแค่ไหนว่าดีกว่าเดิม28
.com
มีนาคมนี้เลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งและทีมเรารักยโสธรยกทีมทั้ง3เขตเพราะบ้านเมืองไม่ใช่ของเล่นเลือกคนที่พัฒนาบริหารเป็นเน้นประสบการณ์28 มีนาคมนี้เลือกนายกอิสดี้อีกทีไม่ผิดหวังเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง